สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อจะมารีวิวกระบะปลูกผักนะคะ นี่มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาดูนะคะว่าจะมีชิ้นส่วนอะไรบ้างนะคะ เขาให้เราประกอบเองนะคะ ก็จะเป็นกระบะนะคะที่เป็นพลาสติกแข็งแล้วก็มีโครง PVC ด้วยนะคะ บางร้านนะคะก็จะมีแยกแบบเฉพาะที่เป็นกระบะพลาสติกนะคะ เราสามารถมาทำตัวโครง PVC นี้เองได้ก็จะลดค่าใช้จ่ายลงได้นะคะ ข้างในก็จะมีท่อ PVC แบบยาวเนี่ยนะคะ ขนาดเกือบ1 เมตรได้นะคะ 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็แบบสั้นนะคะ 58 เซนเนี่ยอีก 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นพลาสติกแล้วก็คู่มือการใช้นะคะ แล้วก็ท่อแบบสั้นเนี่ยอีก 6 ชิ้นนะคะ ความสูง 25 เซนนะคะ แล้วก็จะมีข้อต่อแบบข้องอแบบนี้อีก 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ข้อตรง 3 ทางแบบนี้อีก 2 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะว่ามันจะยากหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะ ช่อจะเริ่มแกะพลาสติกออกมานะคะ พลาสติกนี้เขาส่วนนี้เป็นกระบะนะคะ เขาเคลมว่าเป็นพลาสติก HDPE อย่างดีนะคะ ระบายอากาศ ระบายน้ำได้ดี เคลือบสารป้องกัน UV นะคะ ให้มีความคงทน เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ ก็สอดแบบท่อยาวเข้าไปมันจะมีรูให้สอดอยู่นะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นด้านยาวเนาะ ความยาวของกระบะนี่คือ 2 เมตรนะคะ ตรงข้อต่อตรงกลางนี่จะเป็นข้อตรง 3 ทางนะคะ เราก็เอาท่อสอดเข้าไปก่อน แล้วก็มาประกอบตรงข้อต่อนะคะ เพื่อเชื่อมติดกันนะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ ไม่ซับซ้อนอะไร เพราะว่าช่อก็ไม่ได้อ่านคู่มือเลย ก็ลองประกอบสดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตรงขานะคะ ขาในความสูงประมาณ 25 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวประกอบอีกฝั่งทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงรอยต่อระหว่างท่อกับข้อต่อนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันมั่นคงแข็งแรง เราก็สามารถหยอดกาวได้นะคะ แต่ว่านั่นแหละมันก็จะทำให้เวลาเราต้องการจะเก็บพับเนี่ย มันก็จะทำได้ยากนะคะ ช่อก็เลยตัดสินใจว่าไม่หยอดกาว เราก็พยายามดันให้มันแน่น แล้วก็ปักลงไปในดินนะคะ ให้เขาได้อยู่ทรงดีนะคะ เดี๋ยวมาทำด้านขวางนะคะ ก็เป็นด้านกว้างเนาะ ก็ใส่อีกไซส์หนึ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็ต่อเป็นข้องอนะคะ ในส่วนนี้ต่อที่ขาก่อน แล้วก็เอาไซส์ 58 เซนเนี่ย สอดเข้าไปด้านข้างนะคะ ส่วนท่อ PVC นี่เราสามารถทำเองได้นะ ช่อว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ สามารถซื้อเฉพาะตัวกระบะเนี่ยซึ่งมี ราคาไม่แพงนะคะ 120 กว่าบาทเนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้ว นะคะ แล้วก็มาทำในส่วนของขาตั้งหรือว่าโครงเนี่ยเองนะคะ ก็จะประหยัดไปได้อีกนะคะ นี่ ประกอบไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่ามันมักจะหลุดเพราะว่า แรงในการกดอาจจะน้อยนะคะทำให้มันไม่แน่นนะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ใส่ข้องอเข้าไปแล้วก็ต่อขาทั้ง6ขานะคะเขาจะมีขาตั้งทั้ง6ขา ก็ยึดให้แน่นนะคะ พยายามกดให้แน่น ถ้าเราจะไม่ต่อกาวก็ต้องกดให้แน่น แล้วก็ ปักเสาลงไปในดินนะคะ เพื่อให้มันยึด ติด โครงกระบะนี้ให้แน่นนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาดินมาใส่นะคะ แล้วก็พร้อมปลูกเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ปลูกผักได้เลยค่ะทุกคน